ฉันไปรับลูกค้าก่อนนะพี่
อืม
รับเส้นอะไรดีคะ
เอาเส้นใหญ่หนึ่งชามครับ
แล้วอีกคนล่ะคะ
อ๋อเอาแค่ชามเดียวนั่นแหละครับ
ค่ะ
ลูกค้าเอาเส้นเลยวิกกี้
เอาเส้นใหญ่ที่หนึ่งอ่ะพี่
อืมแล้วอีกคนล่ะเขาไม่เอาเหรอ
นั่นสิ เขามากันสองคนแต่เขาสั่งชามเดียวอ่ะ
อืม สงสัย อีกคนคงกินข้าวมาแล้วล่ะมั้งอืม รอแป๊บนึงนะ อ่าได้แล้ว อืมไปเอาไปเสิร์ฟอ่าอย่าลืมช้อนกับตะเกียบด้วย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มาทอยจัดการ ร้านนี้อร่อยไหม อืม อร่อย
สู้ๆนะคะพวกเราเป็นกำลังใจให้
อ้ายกับน้อง เลิกกันมาดนและเด อ้ายก็ถึกน้องเท เลิกกันมาดนและเด เป็นจังใด โหยหาคนโอ้ยโอ้ย
ไอ้ทอย
นี่คุณว่าไปทำอะไรมาครับเนี่ยทำไมตัวเปียกขนาดนี้ครับ
เฮ้ยนี่ แกทำอะไรของแกนะคะแกไม่เห็นหรือไงว่าฉันเนี่ยนั่งเช็คสต็อกอยู่แล้วแกมาทำน้ำหกแบบนี้ได้ยังไง
ผมขอโทษนะครับคุณวาดผมไม่ได้ตั้งใจอะ
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจงั้นเหรอฮะ นี่นี่
อ่ะ อ๋ออ๋อคุณวาดผมเจ็บ
ไม่ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
ผมเจ็บ อ๋อ อ๋อ
นี่
อ๋ออ๋อ
ทอยดูสิพี่ได้อะไรมา
อ๋ออ๋อคุณวาดคุณวาด
นี่นี่นี่
คุณวาดคุณวาดผมเจ็บคุณวาด
นี่จะไปไหน
อ๋อ อ๋อ
คุณว่าอย่าตีทอยเลยนะครับ
นี่ไอ้เฟิร์สแกหายหัวไปไหนมาฮะทำไมถึงไม่มาช่วยน้องแกยกน้ำฮะแกรู้ไหมว่ามันเนี่ยทำฉันเปียกหมดแล้วได้เห็นไหม
ผมขอโทษครับ
แกจะตอบฉันได้หรือยังว่าแกเนี่ยไปไหนมา
คือ ผมไปซื้อไมค์กับลำโพงมือสองมาครับพอดีผมนัดกับคนขายไว้ ไปแป๊บเดียวไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
อะไรนะ นี่ แกเอาเวลางานของฉันไปซื้อไมค์กับลำโพงปัญญาอ่อนเนี่ยนะ แกเอาสมองส่วนไหนคิดฮะ เอาเป็นว่า ฉันจะหักเงินเดือนพวกแกสองคน
หักเงินเดือน
ก็ใช่นะสิ พวกแกสองคนเนี่ยทำผิดทั้งคู่ คนหนึ่งเนี่ยก็ทำของเสียหายส่วนอีกคนก็เวลาทำงานไปทำธุระส่วนตัว หักเงินแค่เนี้ยอย่างน้อยไปด้วยซ้ำ
แต่คุณว่าครับ คือเดือนหน้าพวกผมสองคนจะเปิดเทอมแล้วนะครับ ผมยังหาเงินค่าเทอมไปจ่ายที่มหาลัยไม่ได้เลยนะครับคุณวาด
มันก็เรื่องของแก ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันด้วยซ้ำที่พวกแกเนี่ยเอาเงินไปซื้อของไร้สาระพวกเนี้ยพวกแกยังไปซื้อได้เลยนับภาษาอะไรกับฉันแค่หักเงินเดือนแค่เนี้ยอย่ามาทำเป็นเดือดเป็นร้อนหน่อยเลย
แต่ว่าคุณว่าครับของพวกนี้มันไม่ได้ของไร้สาระเลยนะครับผมกับน้องตั้งใจเอาไว้ร้องเพลงนะครับ
ฮะ อะไรนะ นี่ฉันไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหมเนี่ยพวกแกสองคนเนี่ยนะ จะไปร้องเพลง คนหนึ่งก็เสียงอย่างกับควายออกลูกส่วนอีกคนเนี่ย ก็เสียงอย่างกับหมาฉี่รถสังกะสี เอาความมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นกะโหลกมั่นเบ้ามาจากไหนไม่ทราบ ไปทำงานได้แล้วไป เฮ้ย ลงเสีย เปียกไปเลยเนี่ย มา
ไม่เป็นไร พี่สัญญานะ ว่าพี่จะหาเงินมาให้ทันให้ได้
แต่ผมไม่อยากทำงานกับคนหน้าเลือดแบบนี้อีกต่อไปแล้วพี่เฟิร์ส
อดทนไปก่อน งานมันหายาก เราเองก็ยังเรียนไม่จบ อดทนไปก่อนนะ
น้องต้องเรียนรู้มัน ด้วยตัวของน้องเอง นี่เราก็ร้องมาหลายชั่วโมงแล้วนะพี่ เงินยังได้น้อยอยู่เลยอะ ไม่เห็นเหมือนพี่คนนั้นเลยอะ
อ๋อทำบุญช่วยคนพิการหน่อยครับ ช่วยคนพิการหน่อยครับ
อันนี้เอาไว้กินข้าวนะคะ
ครับขอบคุณมากๆครับ ครับ
นี่พี่เขายังได้เงินมากกว่าเราอีกนะ
เอาหน้าทอย ชีวิตเขาอะลำบากมากกว่าเรา เรามีสองมือสองเท้าอะ แต่เขาอะ ชีวิตเขาคงทำอะไรไม่ได้ ญาติพี่น้องก็ไม่มี เขาเลยต้องมาขอทานแบบนี้ไงล่ะ เราทำแบบนี้ต่อไปนั่นแหละ พี่เชื่อว่า ความยุติธรรมมันต้องมีอยู่จริงบนโลก
โห วันนี้ได้เงินเยอะจังเลยเว้ย ฮัลโหลลูก พ่อได้เงินพาหนูไปกินชาบูที่ห้างแล้วนะ เดี๋ยวพ่อไปหารอแป๊บนึง
ไหนพี่บอกว่าความยุติธรรมในโลกนี้มันมีอยู่จริงไง เป็นจังใดถือเข้าทิมมาจึงได้โหยหาคนหาคน เก่า
เออเฮ้ย ถอยไปนิดนึงค่ะถอยไป
ระวังนะคะ
เออ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ว่าแต่ พวกคุณสองคนตาบอดเหรอคะ
อ๋อใช่ครับ คือผมกับพี่ชายของผมตาบอดนะครับ จะไปทำงานที่ไหนก็ทำไม่ได้ แต่ยังโชคดีนะครับที่ผมกับพี่ยังพอร้องเพลงเป็นอยู่บ้าง ก็เลยมาร้องเพลงหาเงิน รักษาดวงตานะครับ
ใช่ครับแต่ว่าผ่านไปทางไหนก็มีแต่คนผลักไส ไม่มีใครอยากจะมาใกล้คนตาบอดน่ารังเกียจแบบเราหรอกครับ
โห น่าสงสารจังเลยนะคะ
งั้นพวกเราขอตัวก่อนนะครับ เราว่าจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อบางทีเราจะไปถึงวัดนะครับ แล้วก็จะไปขอข้าวหลวงพ่อกิน พี่ไปกันเถอะ
เออ เดี๋ยวก่อนค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
นี่อย่าให้ฉันนะ พวกคุณเนี่ยโดนพวกมันสองคนหลอกแล้ว นี่หยุดนะหยุดหยุด นี่ยังไงไปยังไงล่ะฉันบอกแล้วว่าสองคนเนี้ยมันชอบหลอกเงินคนอื่นเขาไปทั่ว
นี่ พวกนายสองคนนี่ แล้วพวกนายสองคนทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรฮะ
จะทำไปเพื่ออะไรล่ะสงสัยก็คงอยากจะรวยทางลัดก็เลยคิดแผนลูกไม้ตื้นๆแบบเนี้ยนี่พวกนายว่างมากแล้วไงฮะถึงได้มาทำอะไรแบบเนี้ยไปไปไปรีบไปทำงานได้แล้วไปแบกถังน้ำโน่นไปมาเร็วๆ
ไม่ไป เราสองคนจะไม่กลับไปให้คุณโขกสับหัวอีกแล้ว ที่พวกเราต้องทำแบบเนี้ยก็เพราะว่าคุณหักเงินเดือนพวกเราสองคนยังไงล่ะ ผมกับน้องก็เลยต้องออกมาร้องเพลงหารายได้เสริมไปจ่ายค่าเทอม คุณมันเป็นคนใจร้ายแม้กระทั่งเด็กคุณก็ยังกดขี่ข่มเหงรังแกได้ลงอ่ะ ใครจะไปทนกับคนอย่างคุณอะฮะคุณวาด
ไอ้บอสเจ้าของครั้งนะมึงอะ
นี่คุณ ตบพี่ผมทำไมอ่ะ
ถอย
ฉันไล่พวกแกสองคนออกต่อไปนี้ไม่ต้องมาทำงานที่โรงงานฉันอีกแล้วพวกแกเนี่ยจะไปขอทานข้างถนนที่ไหนก็เรื่องของพวกแก เฮ้ย
ไม่เป็นไรนะทอย
ไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยวเราเก็บของก่อนดีกว่า เออ พวกเราคน
พวกเราสองคน ขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่ว่าพวกคุณอ่ะก็ผิดกันจริงๆไม่น่าโกหกแบบนี้เลย แล้วต่อไปเนี้ยใครจะเชื่อใจพวกคุณสองคนล่ะคะ
แล้วพวกเราสองคนมีทางเลือกด้วยเหรอครับ ทำมาหากินสุจริตไม่เบียดเบียนใคร แต่สุดท้ายต้องมาลำบากอยู่แบบเนี้ย แต่สำหรับบางคนน่ะ แค่แบมือขอทาน แกล้งพิการบ้าง แกล้งป่วยบ้าง กลับได้รับความสงสาร มีเงินใช้เป็นกอบเป็นกำ แบบเนี้ยมันยุติธรรมแล้วเหรอครับ ไปพี่เฟิร์สกลับกันเถอะ พี่หิวเหรอ เอางี้งั้นเดี๋ยวพี่รอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมไปหาซื้ออะไรมาลองท้องให้
เออ ไม่ต้องหรอกค่ะ งั้นเดี๋ยวพวกนายเนี่ยมานั่งรอที่ร้านฉันก่อน
จริงเหรอครับ
อ่ะนี่กินซะ ฉันกับพี่สาวเนี่ยเต็มใจทำให้ไม่คิดเงิน
เออ จะดีเหรอครับ
แต่ว่าพวกนายเนี่ยต้องสัญญาใจกับฉันก่อนนะ ว่าต่อไปเนี่ยพวกนายจะไม่ไปหลอกใครอีกจะตั้งใจทำงานด้วยความสุจริต ถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากเนี่ยแต่พวกฉันอะอยากให้พวกนายจำเอาไว้นะว่า คนเราอะถึงจะเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นคนดีได้ มามาสัญญากัน
มาสิ พวกฉันเนี่ยยังเชื่อเลยนะว่าพวกนายจะทำได้อะ มั่นใจในตัวเองหน่อย มาสัญญากัน โอ้ย โอ้ยพี่ ช่วงเนี้ยร้านเรามันเงียบๆเนาะเออ เฮ้ยโอ๊ย
เกือบไปละ
แก นั่นมันศิลปินจากค่ายยักษ์ใหญ่ที่ดังที่สุดในประเทศนี่ อุ้ย หล่อทั้งคู่เลยเนาะ
ไปวิกกี้ไปดูเลย
ก๋วยเตี๋ยวไก่หนึ่งชามครับ
พวกคุณ ใช่พวกคุณจริงๆด้วยอ่ะโหพวกคุณทำไมหล่อขนาดนี้เนี่ย ฉันกับพี่สาวอ่ะดูพวกคุณในทีวี ยินดีที่พวกคุณประสบความสำเร็จได้นะคะพวกคุณนี่เก่งจริงๆเลยค่ะ
เป็นเพราะก๋วยเตี๋ยวสัญญาใจในวันนั้นที่ทำให้พวกเราสองคนมีวันนี้ได้ ผมสองคนไม่เคยลืมบุญคุณครั้งนั้นเลย มาครับมาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเครื่องผมก่อน อ่ะพลอย
มาเดี๋ยวเครื่องนี้บ้างนะ หนึ่งสอง ต่อจากเนี้ย ร้านของพวกคุณเนี่ย จะไม่เงียบอีกต่อไปแล้วนะ เตรียมตัวไว้ให้ดีเลยล่ะ สาม สอง หนึ่ง
ฮัลโหลค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ โอเค โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรียกไรเดอร์ไปส่งให้นะคะ ฮัลโหลค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวให้ไรเดอร์ไปส่งให้นะคะ โอเคค่ะ รีบเลยรีบเลย มารัวๆเลยเนี่ยมิกกี้ เร็ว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 มิกกี้เร็วรีบเลย
นั่นมัน นั่นมันไอ้เฟิร์นกับไอ้ทอยนี่
มามา
โอ้
ยี่สิบถุงมิกกี้
เฮ้ยนี่นี่นี่เฮ้ยเฟิร์สทอยเฮ้ยนี่หล่อมากเลยอะเฮ้ยนี่พวกนายนี่เก่งจังเลยนะที่มีถึงทุกวันนี้ได้อะแหมนี่ฉันนี่ภูมิใจในตัวพวกนายมากๆเลยนะสมแล้วที่เคยทำงานที่โรงงานฉันมาเฮ้ยนี่ไหนๆก็เจอแล้วฉันขอถ่ายรูปเลยนะเอาไว้ไปโปรโมทโรงงานอะ
คุณเป็นใครอ่ะ ผมไม่รู้จัก
อ้าว พูดแบบนี้ได้ยังไงอะ นี่คิดว่าตัวเองดังรวยแล้วลืมบุญคุณเหรอฮะ
บุญคุณเขามีไว้ตอบแทนสำหรับคนที่เคยช่วยในยามที่ลำบาก ส่วนคนอย่างคุณเนี่ยเขาเรียกว่าขอส่วนบุญมากกว่าครับ